มีอะไรเข้ามากระทบมันก็จะลงกราฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อมันก็จะสั้น
อืม เออ ก็มีอะไรก็มันก็ปล่อยวางไม่ใช่กั้นมันปล่อยวางไปด้วยกฎแห่งกรรม
ใช่ค่ะ
แล้วจิตมันเข้าใจกฎแห่งกรรม แล้วมันก็สมมติถ้าเป็นกรรมไม่ดีที่เรากำลังรับ ก็ยินดีรับมันไป ถ้ากรรมดีก็เออก็ยิ้มรับ แค่นั้นเองก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม
ค่ะ เหมือนมันเห็นว่าที่เราอะออกไปจับความทุกข์อะค่ะ มันก็คือเรารับกรรมมันก็คือ
ก็คือกรรมไม่ดีที่เรา
ใช่ค่ะ
ไปสร้างเอาไว้
หรือแม้กระทั่งแบบตัวเราเองที่เราแบบ
เออ
ออกไปจับกองรูปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เห็นว่าโอ้ ก็เราก็ที่เราต้อง ทุกข์อยู่อย่างงี้ก็เพราะว่าตัวเราเอง <laughs> บางที มันก็ กลับมาที่ตัวเองแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
ปล่อยยังไงอ่ะ
ก็คือมันก็ไม่ได้สนใจข้างนอกก็สบายสบายอะค่ะมันก็กลับมา
ไม่อย่างนั้นมันยังแค่ดันผลักออก
ค่ะ
ต้องมาอยู่ข้างในอิ่มเอิบเบิกบาน
อาค่ะค่ะใช่
เออต้องอยู่ตัวนี้ทั้งนั้นน่ะตัวเดียว ให้ประกอบให้ใจมันให้ ใจมันอิ่มเอิบเบิกบานจากการให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมันถึงจะผลักออกมันถึงจะออกไปโดย สัญชาตญาณของมัน
ใช่ค่ะ
เมื่อจิตมันสัมผัสอย่างนี้
ค่ะ
พูดก็ต้องให้เป็นอย่างนี้ด้วยไม่งั้นไอ้คำพูดที่ เราก็ไม่ใส่ใจถ้าออกอย่างนี้ปั๊บ คำพูดกับที่จิตมันผลักออกมันขัดแย้ง ต่อไปมันก็จะเป็นไปตามคำพูดอ่ะ
อืม
มันก็เออจะออกไงก็ผลักออกมันจะออกมาอย่างนั้น
อืม อ๋อ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นการวางที่ถูก
ค่ะ
งั้นเราตรงเนี้ยต้องละเอียด
ค่ะ
นะก็แค่ผลักจิตจิตมันคลายออกด้วยอิ่มเอิบเบิกบานอืม
มันเหมือนเห็นว่าแบบเวลาที่เราออกไปแบบไม่พอใจอะไรมันมีความแบบ แน่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็พอเห็นว่าอ๋อมันเป็นที่เรามันก็
อืม
คลายออกปล่อยแล้วมันก็เข้าใจข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
เออ เออ ใจคลายออก
ค่ะ
ตกลงเหตุมันอยู่ที่ใจ นั้นก็ เราก็เพียรทำให้ใจมันคลายออกตลอด
ค่ะ
นั่นก็คือให้ใจให้มีทานอยู่ตลอดนั่นเอง เราก็จะไล่ต่อไปว่า ทำไงให้ใจมันคลายออกก็ให้มีทาน ก็เป็นทานอยู่ตลอดมันก็จะคลายออก แล้วมันก็ไล่กันเป็น อย่างเงี้ยลูกโซ่ ให้เราจับให้มันถูก มันคลายออกจากทาน
ค่ะ
แล้วก็เลยฝึกใจให้เป็นทานตลอด ไอ้ใจตรงนี้มันเหมือน ไอ้ลูกข่างน่ะ ไม่หมุนเข้ามันก็หมุนออก
มันเป็น rolling กับอิ่มเอิบเบิกบานอย่างนี้อีกค่ะ
เออ
อ่า
ถ้ามันอิ่มเอิบเบิกบานมันก็หมุนออก
ค่ะ
แล้วเราก็หมุนออกอยู่ตลอดเวลา นั้นมันก็จะลื่นเริงสบาย พอลื่นเริงทั้งวันเนี่ย จิตสัมผัสอิ่มเอิบเบิกบานตลอดจนกระทั่ง มันได้เป็นอารมณ์ลึกซึ้ง กับอิ่มเอิบเบิกบาน อันนี้ อะไรที่มากระทบ แล้วจะเกิดจะหมุนยึดเข้า มันก็จะลงออกไป ถ้าท่ามกลางบรรยากาศ ที่มันสัปปายะด้วย มันก็จะออกมาอย่างที่เมื่อวานคุยกันที่นกบอกว่า ก็เท่านั้นเอง มันจะเห็นเท่านั้นเองง่ายขึ้น แล้วพอเท่านั้นเองมันก็คลายหมดเลย มันก็จะไม่มีตัวที่คอยหมุนเข้า
อืม
จะคลายหมดตรงนี้เขาเรียกว่าสังขารมันวาง แล้วเราก็เพียรทำ ทุกผัสสะที่มากระทบทุกมุม ให้แค่ ก็เท่านั้นเองแหละแต่เราต้องสร้าง สิ่งแวดล้อมคือ ให้ความละเอียดอ่อนของอิ่มเบิกเบิกบานเนี่ย มันดำรงอยู่ทั้งวันทั้งคืนชั่วนาตาปี เพราะมันก็จะเท่านั้นเองได้ตลอดหมด พอมันเท่านั้นเองได้ตลอดหมดไอ้นี่มันเป็นการ วางสังขารเรียกว่าดับสังขารหรือวางสังขารด้วยปัญญาละตอนนี้ แค่นี้ ก็เท่านั้นเองหมดทุกเรื่อง มันก็จบ มันก็ไม่มีตัวมาเวียนว่ายตายเกิดแล้ว มันกลายเป็น รู้แจ้งโลกไปเลย เนี่ยมันก็แค่เท่านั้นเอง นั้นเราก็ ตกลงไอ้แค่เท่านั้นเองเนี่ยแหละ ก็คือวิธีการที่จะวางจิต <laughs> วางสังขาร แต่ที่สำคัญเนี่ย ไอ้ตัวที่จิตมันจะเห็นเท่านั้นเองได้ มันต้อง สร้างเหตุและปัจจัยเยอะแยะไปหมด
มันต้องพอด้วยใช่ไหมคะ
นะ
มันต้องแบบมีความแบบพอแล้ว
ทุกอย่างอะ
<chuckles> ใช่
ทุกอย่างตั้งแต่ไม่ยึดกองรูป
ค่ะ
ไม่ยึดอารมณ์ แล้วก็อินทรีย์ห้าพละห้าพร้อม อิทธิบาทสี่พร้อม หมุนเข้าไปมันจะเท่านั้นเองได้ พอมันเท่านั้นเองได้มันก็คลายออกหมด อะไรมาก็เท่านั้นเองไม่ไม่ถือเป็นสาระ นี้ถ้าอะไรมันไม่เท่านั้นเอง มีบางอย่างที่ไม่เท่านั้นเอง เราก็ดูติดจะเป็นอะไร ติดกองรูปก็ไปดูที่เรายึดกองรูปอะไร ติดอารมณ์ก็ไปดูซิ เราไม่ให้อภัยอะไร หรือเราไปดำริอะไร ติดอารมณ์ อ้าว ถ้าติดตัวตน เราไปติดอะไรฉันทะตัวไหน หรือว่าวิมังสาอะไรที่ไม่ช้อนล่าง เมื่อวางเมื่อทุกอย่างเคลียร์ออกหมดมันก็หมด หมดแล้วก็มันก็เท่านั้นเองไม่จะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมมันทิ้งอะไรไม่ได้เลย วางกองรูป วางอารมณ์ ติดอารมณ์ก็วางอารมณ์ ติดตัวตน ก็วางอิทธิบาทสี่ มันอยู่ที่ฉันทะ
เหมือนจิตเขาก็ ดำรงคงอยู่ในความอิ่มเอิบเบิกบาน แต่พอมีผัสสะปั๊บน่ะหลวงพ่อ สติเขาก็จะทัน
คือมีภาษาแล้วมันก็เท่านั้นเองมันจบไง
มันต้องมันจะหมุนไปถึง
หมายความทุกไอ้ มุมนี้เราวาง เราทำคล่องแล้ว
โอเค
มุมที่ภาษามุมนี้แต่บางมุมเรายังไม่ได้เคยพิจารณาเนี่ย
อ่า
มันจะไม่เท่านั้นเองมันจะติดก็
โอเคโอเค
เราก็จะดูมันติดอะไรติดกองรูป
อืม
ก็ไป ก็ไปดูความเสื่อมของกองรูป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นอิทัปปัจจยตา มันเป็นโลกธรรม มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ดูให้มันครบสี่ช่อง เห็นความเสื่อมของกองรูปมันก็ปล่อย พออารมณ์ โทสะก็พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วนะเฮ้ยเขาเป็นอยู่เนี่ยเป็นไปตามวาสนาวิบากกรรมแก้ไม่ได้ เขาแสดงไม่รู้ตัว เราก็เพ่งโทษเขาแล้ว จะเอาอะไรกันอีก เนี่ยอภัยทานก็จะออกมา ถ้าอภัยทานไม่ออกแปลว่ายังไม่ปล่อย ถ้ายังไม่ปล่อยมันก็คาใจ คาใจมันก็ฝังใจ เมื่อฝังใจเท่านั้นเองมันก็ไม่เกิด เห็นไหม นี้ถ้ามันไปติดอัตตานุทิฏฐิ ก็คือความเก่งความแน่ของตัวเอง ก็ไปดูที่ฉันทะตรงหมดวางหมดไหม นะ วิมังสา ช้อนล่างได้หมดทุกกรณีไหม ถ้าวางได้หมด มันก็หมดแล้วไม่ติดอัตตาแล้ว ถ้าติดอัตตามันจะโชว์เลยติดตรงไหน
มันก็จะเป็นมุมๆไปเวลาติดค่ะว่าอ๋อ
ใช่ ติดอะไรก็เราก็จะไปเห็นเข้า ก็วางมัน ทำมุมนั้นให้คล่อง เท่านั้นเองก็จะปรากฏ นะแต่สูตรนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีไปใช้ได้ เราต้องเพียรทำ จากที่เรา ปฏิบัติมาแล้วอะ ทุกแง่ทุกมุมมาก่อน ทุกแง่ทุกมุมต้องทำมาก่อนให้คล่อง โดยเฉพาะ ไม่ดำริเนี่ย นะ อย่างคนที่ขวัญอ่อน คนที่คอย จิต วิตกอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตรงดำริอะมันทำงาน ยังวางไม่ได้ ไปวางตรงนู้น อย่างเงี้ย โอ้ พี เอ็ม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ ก็ตอนนี้มันเป็นเปล่าไม่เป็นเออ
เข้าใจค่ะ
เออเราเออมันยังไม่เป็นก็ไม่เป็นแต่ตอนนี้เราทำไงก็ป้องกันให้มันดีที่สุดณปัจจุบันไม่ต้องไปหวาดวิตก แต่ป้องกันสุดฝีมือแล้ว มันยังไม่พ้นไอ้ความอันตรายของพีเอ็มก็ย้ายที่ไปดิ ย้ายไปไหนข้างล่างยิ่งมากใหญ่ก็ไปประเทศอื่น <laughs> เอ้าถ้าเรารักษาขันธ์ก็ต้องไปอย่างเงี้ย
อืม
หรือแม้ก็ใช้เครื่องมือ เอ่อเครื่องกรองอากาศอะไรก็ว่าไป เนี่ยก็คืออย่างนี้แต่อย่าให้ความวิตกกังวลมันเกิดขึ้น วิตกกังวลนี่คือ ใจไปอยู่กับสังขารแล้ว อย่างนี้เท่าเท่านั้นเองไม่เกิดแน่นอน เนี่ยเนื้อธรรมก็มีแค่นี้ละวันนี้ ก็ทำให้มันคล่อง